นี่ สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับ ช่อง Payhowogigi ครับผม
พอเด้อ
วันนี้มา กินข้าวแลงครับผมสิพามากินข้าวแลงเนาะ
พอแล้ว
ข้าวแลงของเฮาคือมื้อนี้ครับ วางแรงกันเพิ่นนี่ พ่อใหญ่สอครับพ่อใหญ่หนองก็มี ไปหาปลามาแล้วครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ปิ้งปลาสดๆครับ หอมๆอยู่ครับนี่
เดี๋ยวไปเป็นมั้งนะ
ครับนี่ อืมหอมครับผมนี่ครับปิ้งปลา ต้มปลาครับผม
ผมไปนะ
ต้มปลาข้อ ต้มปลาข้อ
มาตัวเมื่อกี้เดือดนี่
ตำบักทั่วครับผม
ขา
นี่ปลาครับต้มปลา
ตัวเมื่อกี้เดือด
ต้มปลาแบบลาวๆครับผม บักแตงครับผมเนี่ยแก้ม กับพักครับผมนี่แม่ม่านครับผมนี่ นะครับเนาะ สมาชิกที่เขาห้องนั่นผู้หนึงครับผมเด้ ครับผม นี่เนาะ อาหารของเฮาก็จะเป็นมื้อนี้ มื้อนี้ได้ซื้ออย่างเดียวคือซื้อซื้อผักครับผม ก็เพื่อผงชูรส ผงชูรสนี่ใส่ได้ดังไฟผู้นี้ ใส่ได้ดังไฟขึ้นมา ดังไฟแล้วก็พอดีครับผมก็ใส่ต้มใส่หยังบักขามเปียกใส่หยังไป
ห่อห่อแล้วแบบ
ปิ้งปลานี่ก็ใส่ผงชูรสครับห่อสิบบาทใส่เบิดเลยเทื่อเดียวยังแซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผม อ้าวนี่ครับนี่บรรยากาศใน วงพระเขาเฮาครับมื้อนี้ สุดยอดครับ นะ
ผงชูรสเข้าได้เด้อ
กับเขาว แซ่บๆครับผมต้มปลา ตำบักทั่วครับผมไอ้เบิ่งอีกที่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกิน
แตง
ปิ้งปลา
ปลาดิเบิ่งกินปลา พ่อใหญ่พ่อใหญ่
ตำบักแตงตำ
เดี๋ยวตำบักแตง
คำแพงพ่อใหญ่คำแพง
นี่ ครับผม เอาเอาครับนะเอาสั้นๆครับผมซ้ำนี่ขอสองอันนี้ครับผมใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Payhowogigi นะครับเนาะฝากติดตามครับ YouTube Channel Payhowogigi บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ นี่ สั้นๆครับผม ยอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้หน่อยไหมเนี่ย